สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนใน
สวัสดีครับ
มายคราฟ หนึ่งจุดสิบเก้า เย
เย้้ เธอดูเขาชี้เธอหันไปไหนอะ
นี่ไง เขาเปิดมุมมองตัวเองอยู่ <laughs> ทุกคนคะ วันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าพวกทำไมพวกเราถึงเป็นแบบนี้
งงมาก
แล้วทำไมพวกเราถึง เอ่อ มาเปิดตัวแบบนี้นะคะ คือเราจะเล่า
ใช่พวกพวกเรายังงงเลย
ให้ฟังนะคะว่าพวกเราอ่ะ คือแมปเก่าเราอ่ะ ที่เราเล่นไปถึง อี พี ที่ห้าแล้ว และมันมีปัญหาก็คือว่าเราเข้าแมปไม่ได้นะคะ
ใช่
แมปเกิดมีปัญหาขึ้นมานะคะทุกคน
ใช่แล้วทุกคน
ก็เลยเข้าไปอัดคลิปไม่ได้นะคะ เข้าไปเล่นไม่ได้
ใช่
ทุกอย่างที่ทำมาก็คือ
เป็น พังสูตรตา
พังหมดเลย
ใช่
<laughs>
แล้วคือทุกคนแบบคือแบบเรากำลังแบบกำลังจะดีๆนะทุกคน
ใช่กำลัง
ต้องเล่นใหม่
กำลังเริ่มต้นไปในสิ่งที่ดีเลยทุกคน แล้วคือมันเข้าไม่ได้ เราก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากอัดใหม่นะคะ แล้วก็เริ่มเล่นใหม่
ใช่
โอเค ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เราก็เลยต้อง โอเค เริ่มใหม่กันนะคะ
ไม่เป็นไร
ใช่ อันนี้ก็
เราเล่นใหม่ก็ได้นะครับ
เราก็โอเค เสียใจมาก คุณเซฟเสียใจมาก เพราะว่าคุณเซฟ
อืม
อยากเจออะไรนะ แต่ถ้ำโจร กองโจรอะไรบ้าบอของคุณเซฟอะ
ไม่ใช่ครับเราเราอุตส่าห์เจอน้องตัวสีฟ้า
ไม่ใช่หรอก คุณเซฟเขาอยากบวก เขาอยากเจอถ้ำโจรนู่นนี่นั่น
ไม่ก็เราอ้าวก็เราเจอน้องตัวสีฟ้า
ไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องมาเถียง ไม่ต้องมาเถียง
นี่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 คุณเปิ้ลรู้ดีเกิน
<laughs> คุณเซฟเขาแบบเสียดาย เออ อยากได้ถ้ำโจร เออ นู่นนี่นั่น คือแบบเออ
มันก็เสียดายนะทุกคนแบบมันทำให้เราแบบรุ่งเรืองได้ในพริบตา
คงไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันเพิ่ง หนึ่งจุดสิบเก้า เข้ามาใหม่ เราก็เริ่มเล่นใหม่ คงไม่เป็นอะไร คงมันก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมาก เล่นชิวๆนะคะ เราก็สร้างแมปใหม่นะคะ มาที่สวรรค์หน้านะคะทุกคน แล้วก็รอบๆนี้จะมีอันนี้ด้วยนะ ต้นโกงกางนะคะทุกคน
ใช่
นี่เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดู อันนี้ก็เป็นน้องม้า ลามะน่ารักมากเลยดูดิ
คือเราคือเราเข้ามาแล้วเราก็เห็นพอดีนะมุมมองเปิ้ลแบบ
เธอ เธอดูดิ
เธอจะขี่มาทำไม
<laughs> เขาอยากโดนน้องมะถุยน้ำลายใส่อะ <laughs> อ่ะ คุณเซฟโดนแล้วนะ
อุ้ย
<laughs> น้องมะโดนถุยน้ำลายใส่มันเลยเนี่ย ไอ้กบเนี่ย ไอ้กบเนี่ย เธอทำบาปมันดูคุณเซฟนะคะ คนบาป คนไม่รู้จักใจบุญนะคะ
เธอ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 มานี่ดิ
คนไม่รู้จักใจบุญไม่ต้องมาคุยกัน
เธอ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 มาเดินเธอเธอมาอยู่ตรงนี้ดิเธอเธอเธอมาอยู่ตรงนี้
ทำไม
นะดูนะดูนะ
<laughs> มั่วและไอ้มะนี่ <laughs> คนมั่วอ่ะเธอเขาจะตายแล้วอยากเจอเอออยากเจอเนี่ยของกิน
ไม่มีหรอกเธอไปหา
ตรงนั้นนะทุกคนนี่ ตรงนู้นอะมีชาวบ้านอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน
ทำไมมุมมองคุณเปิ้ลไกลจัง
คือเราอะเป็นคนสร้างแมปนะคะ เราอะหมายถึงเรานะไม่ใช่คุณเซฟ เราอะเป็นคนสร้างแมปแล้ว แล้วคราวนี้เราก็เป็นคนแบบให้ seed ของให้ seed คุณเซฟไปนะคะ เพื่อให้คุณเซฟเป็นคนเป็นหัวห้องนะคะ เราก็เลยได้เดินมาดูฝั่งตรงนี้ มันมีชาวบ้านอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
เธอครับเธอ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 มานี่ก่อนเธอเธอมาวางของตรงนี้ก่อน
โอเค ไป โอ๊ย
เราต้องหาตัดไม้ก่อนโอเคไม่เป็นไร
ฝั่งทางนู้นเดินไปไม่ไกลนะคะ
เขาขอ
เราก็จะเจอกับหมู่บ้านนะ
เดี๋ยวตอนนี้ขอตัดไม้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินไปโอเคไหมเธอ
โอเค เดี๋ยวเราขอตัดไม้ทำลายป่า เศร้ามากเลยทุกคน แต่คงไม่เป็นไรนะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องแบบ
ใช่ยังไงเราก็ต้องเดินหน้าต่อ
ใช่ เราต้องไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันที่แบบเกิดมาได้เจอกับน้องไอ้นี่เลยน้องกบนะ มันเป็นมีน้องกบด้วยใช่ไหมเธอในเนี้ย
ใช่เป็นไบโอมใหม่เลย
ใช่ ได้เกิดมาเป็นไบโอมใหม่ค่ะทุกคน ก็นี่ ดูดิ ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เธอตอนนี้เราก็ต้องเธอเขาว่าเราต้องใช้ชีวิตในถ้ำแล้วล่ะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปอยู่ในถ้ำก็แล้วกัน แต่ว่าคือเขาหิวไงเธอตอนเนี้ย
นี่ไงเขาเขาจะทำนี่ที่ทำอาหารให้เธอ
โอเค เดี๋ยวให้คุณเซฟ เธอ เธอทำที่ทำอาหารเลยนะ เดี๋ยวเขาจะไปดูชาวบ้าน
เธอก็ไปหาปล้นของมาด้วยนะ
เดี๋ยวเราขอไปปล้นของก่อนนะคะทุกคน ไม่ ไม่งั้นเราต้องตายแน่เลย ขอปล้นแค่อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมปังอะ ยังไงทุกคนอยู่ตรงนู้น
ก็ก็ขนมปังนั่นแหละ
นี่ ชาวบ้านอยู่ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเดินมาหาคุณเซฟนะ เฮ้ย ยิ่งคิดยิ่งเศร้า <laughs>
อย่าไปเศร้าเลยฮะตอนนี้พี่ไม่เริ่มไม่เศร้าแล้วพี่เริ่มรู้สึกว่า
ยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้า
พี่เริ่มรู้สึกว่าเราเล่นต่อไปนั่นแหละให้น้องๆดูดีกว่าเราอย่าไปเศร้าเลยนะทุกคน
ใช่ นี่ ยิ่งคิดยิ่งเศร้าขอเล่าสักกลม
อะไรของเธอเนี่ยเธอเป็นอะไร
<laughs> พี่หยอกเล่นนะทุกคน <laughs> พี่พูดไปงั้น
เปิ้ลกินเหล้า
พี่พูดไปงั้นแหละ เพราะว่าพี่อะหาคำพูดให้มันคล้องจองกันเฉยๆ ปกติแล้วพี่ไม่กินนะ <laughs>
ดีแล้ว
ดูดิ ตรงนี้คือแบบมีน้องม้าด้วย แต่ว่าเราไม่อยู่ในหมู่บ้านดีกว่า เราจะไปหาอยู่ที่อื่นนะ เป็นในถ้ำก็แล้วกัน เพราะว่าเราจะรีบเล่นรีบหาแร่หาอะไรเลย เพราะว่า
นี่ไงเขาเขาขุดให้เธอละ
โอเค ไป
ดูท
เดี๋ยวเรากลับไปหาคุณเซมนะคะ นี่ก็เป็นชาวบ้านนะ อันนี้ก่อนเลยดีกว่า ขนมปังก่อนเลยดีกว่า
ำเธอโต๊ะครับเทโร่แล้วอยู่ไหนอะ
อยู่กับเขา
แหน่โอ้โหแล้วเขาก็จะตายหาอยู่แล้วเธอ
<laughs> ก็ใจเย็นดี
แหมอ้วน
โอเคได้ของกินละ
เธอเออเราลืมบอกน้องว่า ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าใช่คลิปนั้นอ่ะคลิปที่เราคลิปที่เราสร้างบ้านแข่งกับคุณเปิ้ลนะทุกคน
ใช่ ใช่ คือเราอะเข้าแมป
คือตอนแรกเรา
เขาเราอะเข้าแมปไม่ได้
แมปไม่ได้
เราก็เลยแบบเออโอเค เราไปหาทำอะไรกันที่แมปอื่นก็ได้ คือแมปอื่นอะเข้าได้ แต่ว่าพอเป็นแมปนั้นอะที่เราเล่นเอาชีวิตรอดกันอะมันมันดันเข้าไม่ได้นะทุกคน
ใช่เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ทุกคนถ้า
เราเราสองคนก็เลยแบบโอเคเราไปหาทำอย่างอื่น ไปหาแข่งสร้างบ้านกับคุณเซฟ
เรา จะเราสองคนก็เลยท้อแท้
ไม่รู้ว่าจะได้ลงไหมนะทุกคน
เธอคาเทเบิลเธอเธอเข้ามาในนี้ก่อนเร็วเขาเจอฐานแล้วมาเราต้องรีบเล่นนะทุกคน
โอเคไป
เดี๋ยวจะมืดเดี๋ยวจะมืดก่อนเร็ว
เดี๋ยวเราตามคุณเซฟไปละ
นี่นี่
ไหน อุ๊ย ก็ทุกคนคะอยากจะบอกว่า ไอ้แมปเอาชีวิตรอดของเราคนเดียวใน Java Edition อะเราก็ยังไม่ได้อัดเลยนะคะทุกคน เพราะว่ารู้สึกเหงามากเลย <laughs> เล่นคนเดียวอะเล่นคนเดียวแล้วรู้สึกแบบหงอยเหงามาก
สงสารคุณเปิ้ล
แต่ว่า
เปาเปียวหัวใจเหรอ
ใช่ ไม่เป็นไรไป
เธออะเธอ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 ไอ้นี่แต่เขาไปหาคุณใหม่
ไม่มีฐานนะดี มีแต่ไม้ เอาเอาไม้ยัดเข้าไปเลยหนึ่งอัน
โอเค
<laughs> เปลืองมากเลยทุกคน วิไป เราจะไปขุด อันนี้กันเถอะ หินกันเถอะ
นี่เธอเธอมา
เพื่อ เข้าสู่ยกเอ้ยโอ้ยเธออะ <laughs>
ตามเข้ามาเลย เธอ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 ขุดอยู่ในบ้านก็ได้เธอขุดอยู่ในบ้านก็ได้ให้มันกว้างๆหน่อย
เพื่อเข้าสู่ยุคหิน ลิ้นพันไปหมดแล้วเบื่อคุณเซฟ
ยุบยุด
<laughs> คุณเซฟอะ
อะไร
เวลานั่งแล้วขาเขาแบบเกาะแกะมากเลยอะเธอแบบกระดูกพรุน <laughs> โอ้ย
อะไรของเธอ
กระดูกเปราะเกราะแกระอะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> กระดูกเกราะแกระ <laughs> คืออะไร
เปาะแปะหรือเปล่า
ใช่เสียง
เฮ้ยเปาะแปะ
เสียงกระดูกมันแกรกแกรกอะเธอ
ก๊อบแก๊ปอะไรของคุณเปิ้ลเนี่ย
เหมือนคนแก่เลย
เออใช่คุณเปิ้ลเริ่มแก่แล้ว
เธอน่ะใครจะเด็กเหมือนเธอเนาะคุณเซแบบเด็กน้อยอ่ะเออ
อุ๊ย เธอทำใหญ่เบลออึกเลย
<laughs> มีอะไรในถ้ำไหม
มีซอมบี้
อุ้ยไม่อยากได้
มาโดดจริงๆเลยเธอเนี่ย
โอเคเราอัปเกรดนะคะ เป็นที่ขุดอันนี้แล้วก็ทำเป็นนี่แล้วก็
ทำเป็นปอแปะ
<laughs> อะไรของเธอเนี่ย มุกอะไรของเธอ
ก็เธอทำเป็นปอแปะไง
แล้วเราก็จะทำเป็นนี่ขวานขุดนะคะ ไปแล้วก็
เธอ
หืม
ทำเป็นหินพอเธออย่าลืมมีดไปด้วยเอ้ยเขาขุดฐานอยู่นะ
โอเค
เธอไปตัดไม้ให้เขาหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวเขาทำกล่องเก็บของแป๊บ โอเคแล้วเรื่อยๆทุกคนไม่ต้องซีเรียส
ส่วนพี่ก็จะเป็นคน
บอกตัวเองเถอะ <laughs> ผู้ชมบอกบอกตัวเองเถอะไม่ต้องซีเรียสแบบหายอ่ะ เอ้ยเข้าแบบไม่ได้ คือคือแบบเออปลอบใจตัวเองนั่นแหละแบบว่าเออไม่ต้องซีเรียสหรอกมันเพิ่ง
แบบไม่หาย
หนึ่งจุดสิบเก้า เพิ่งเข้ามาเอง
หนึ่งจุดสิบเก้า
<laughs> หนึ่งจุดสิบเก้า
อะไรวะเนี่ย
เพิ่งเข้ามาเองยังไม่ต้องซีเรียส อุ๊ยเธอ ตอนนี้ซีเรียสมากเลยค่ะทุกคนดึกแล้ว
เอ้า
<laughs> ว้าว ท้องฟ้าส้มมากเลยทุกคน
เอ้าเธอทำไมมันมืดเร็วจังอ่ะ
มืดแล้วมืดแล้ว
เราจะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเราขุดไม้ก่อน เธอทำประตูแล้วเธอมีถ่านไหม
จะทำไงดี นี่ฮะ
ขุดมาขุดมาแล้วเขาขุดไม้อยู่ โอเค
โอ้ยเขาจะตายขออาหารหน่อย
อยู่ในเตาเผาอะเอาดิ เอาพี่เกิดแล้ววิสเกล มีเกลด้วยไอไอเจ้าสเกลลิตัน เธอซอมบี้มันจะเข้ามา
สเกลิตัน
ทำที่อันนี้ก่อน
เฮ้ยซอมบี้มา
อุ๊ย อุ๊ยเธอ <laughs> กระตุกเลยตกใจ <laughs> ตกใจหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค ทำประตูบ้านนี่ไง ได้ละ ไป ไปปิดกันเถอะ
เธอเราเอาไม้หรืออะไรปิดดี
แล้วเราจะปิดยังไงนี่
<laughs> เธอจะปิดยังไง
<laughs> ทุกคนดูดิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหินโปกก็ได้เธอ
เธอ เธอทำดีๆส
เธอทำที่ขุดหินให้เราหน่อยเราทำเองก็ได้
ิ เอ้ย แต่เรา เราไม่มีแกะนอน
ไม่เป็นไรวันแรก
<laughs> ไม่เป็นไรวันแรกเรา เราขุดหาขุดเหมืองก็ได้ คืนแรกอะ <laughs>
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแล้วทำไมเธอตรงนี้ทำไมเป็นงี้ล่ะ
เป็นไง
เธอขุดเข้ามาให้ลึกๆหน่อยสิ
ได้ก็ครับมัวแต่ไปตัดไม้เธอเนี่ย <laughs>
โอเค
ดูดิ เล่นด้วยกันแล้วก็ตีกันเอง
ไม่เราไม่ตีกันเราแค่บอกกันเฉย
เธอแหละชอบตีเขา
ๆเขาไม่ตีเธอนั่นแหละตีเขา
เธอนั่นแหละตีเขา เพราะว่าเธอตีหัวเบี้ยวเขา คิด คิดว่าตัวเองลืมกดอัดนะทุกคนเมื่อกี้อะ <laughs> เชื่อป่ะถ้าเกิดว่าลืมกดอัดนี้คือร้องไห้นะ
ไม่ร้องหรอกคุณเปิ้ลอ่ะคุณเปิ้ลเขาจะด่าพี่แทน
ร้องไห้ <laughs> ด่าอะไร
ทำไมไม่บอกเขา
<laughs> ใครจะไปรู้ ไป เดี๋ยวเราขุดยาวๆคืนนี้ เราจะขุดหาแร่นะคะ ตรงนี้อะ
ตอนนี้พี่กำลังทำเสริมบ้านอยู่นะฮะทุกคน
โอเค เดี๋ยวเราจะขุดลงไปนะคะ เผื่อว่าเราจะเจอถ้ำ เพราะว่าเขาว่ายังไงก็ต้องเจออยู่แล้ว เพราะว่าเราอะไอเนี้ยนะ
ไม่ข้างใต้มันมีถ้ำอยู่แล้วเธอไม่ต้องขุดหรอก
ใช่ เพราะว่าหนึ่ง เอ้ยนี่ ไอ้อะไร อันนี้มันถ้ำทะลุที่ไหนเนี่ย อ้าว เธอนี่มันทะลุข้างนอกนี่หว่า
ก็ใช่ไง
อุ๊ย creeper โอ้ my god เธอเจอ creeper เพราะว่าขุดยังไงก็ต้องเจอถ้ำอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันอัปเดตมาใหม่อ่ะ ถ้ามันเยอะอ่ะ
ไหนเธอ
ถ้ามันเยอะกว่าเดิมอ่ะ มันก็เลยต้องเจอ
ใน creeper ใน creeper ใน creeper อะเธอ
อยู่อยู่ข้าง อยู่นู่น อยู่ตรงนี้
แต่เขาขอเผาอันนี้โอ๊ยเธอ
เออ
แล้วเธอเดินมาเขา
โอ้อะไรเนี่ย
ก็ แล้วทำไมเธอต้องตีเขาคืนเขาแค่ตีผิด
ไม่ เธอตั้งใจตี
ไม่เขาจะเปิดของดูคุณเปิ้ลนะคุณเปิ้ลนักเลงมากอะ
<laughs> ดูดิ
คุณเปิ้ลนักเลงเกิน
เราต้องขยายนะคะ
คุณเปิ้ลนักเลงมากอะ
เธอนั่นแหละนักเลงคีย์บอร์ด
เธอแหละ
<laughs>
เขาจะลงไปขุดละ
เราต้อง รู้สึกว่าถ้ามันถ้ามันบ้านไม่ใหญ่อะรู้สึกอึดอัด เราต้องทำให้มันโล่งๆหน่อย มันจะได้อยู่แล้วแบบ อยู่แล้วรู้สึกดีรู้สึกไม่ต้องอึดอัดนะคะ
ตายละ
เพราะว่ายิ่งอยู่กับคุณเซฟหน้าเดิมๆยิ่งอึดอัดเลย
โอ้
เออจริงๆ <laughs> คุณเซฟหน้าเดิมๆ <laughs> คุณเซฟหน้าเดิมๆนี่ไง เฮ้ยจะตาย เกือบแล้วเนี่ย
<laughs>
เธออะเล่นไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ไม่รู้เรื่องเลยอะ
เนี่ยเกือบตายแล้วเนี่ย โอ้ยดูบ้านเราดิ
ออกไปโดน creeper
<laughs> แล้วเราต้องอยู่แบบเออเอองี้ใช่ไหม
<laughs> เออแล้วคุณเปิ้ลกลัวอะไรออกพูดออกไปแล้วเจอ creeper คุณเปิ้ลแบบกลัวหางหดเลยนะทุกคน
<laughs> ไปขุดฝั่งนี้ดีกว่า เออ เจออะไรไหมนี่ เห็นไหมนี่ ใหญ่มาก โอ้ my god ทุกคน
โอ้ย
โอ้ my god เลย เจอเหล็กตรงนู้นด้วย
โอ้
คือมันใหญ่มาก เงียบเงียบ
เธอเขามองหน้าไอ้นี่อะไรอะ
มีด้วยเหรอ ซูเปอร์แมน โอ้ย
<laughs> ซูเปอร์แมนเอเดอร์แมน
<laughs> เฮ้ย
ซูเปอร์แมน
เขานึกถึง เขานึกถึงเกม อาร์ โอ วี อยู่ แล้วเขาพูดซูเปอร์แมน
มีด้วยเหรอซูเปอร์แมนเอนเดอร์แมนอะไรคือมันแมนแมนเหมือนกัน
แล้ว ล่าสุดซูเปอร์แมนใน มายคราฟ นะคะ
<laughs> แต่มันระวังมันเหาะเข้ามาต่อยหน้าเธอ
<laughs> เธอนี่นะวีลึกมากเลยนะเนี่ย อู้มีสลามด้วย
สลามต้องปล่อยน้องกบลงไป
เธอมาช่วยน้องหน่อย
ช่วยอะไร
นี่ไง ช่วย อุ๊ย เขากำลังนึกถึง I am Superman อยู่เลย
อะไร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 ของเธอ
เขากำลังนึกถึง I am Superman ไง
โอ้โหโอ้โหอะไรของคุณเปิ้ลอะ
<laughs>
ก็กลัวก็กลัว
ไม่มีมีดมีแต่ดาบ
เธอเธอเขาเสียซอมบี้
อุ๊ย อุ๊ย เธอน่ากลัวมากอ่ะ เอ้ย โอ้ยนี่ไง เราจะต้องเอาเหล็ก
เธอต้องเธอเขาจะตายห่าอยู่แล้วไม่มาช่วยเขาสักทีวะ
<laughs> เธออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเขาจะเอาเหล็กตรงนี้
โอ้โหแล้วอยู่ตรงนั้นแหละแล้วคือการบอกให้พี่แบบสุดยอดมากทั้งนั้นที่พี่เจอซอมบี้จะตายห่าอยู่แล้ว
<laughs> ตายไปเลย
เอ้ยโอ้ยเขาไม่ตายง่ายหรอกเขาไม่ใช่เธอ
นี่ นี่เราได้เหล็กแล้วนะคะทุกคน วันแรกมาก็ได้เหล็กแล้วอุ๊ย
ตอนนี้ โอ้โห
ไปละเด้อ ไปละเด้อ ไม่อยู่ละเด้อ ไอตัวสีเขียวๆมันมาแล้วน่ะ ว้าว อุ๊ย
<laughs> อะไรเธอว่าวู้
อุ๊ย เธอมันเช้าแล้ว แล้วเธอดูมันดิยืนมองอ่ะ อุ๊ย ตกใจจริงๆนะทุกคน
วู้เขาว่าวู้เขาว่าวู้
หันหน้าไปแล้วเจอมันอ่ะ ดูดิ
อะไรเธอว่าว่าวู้เวอร์อะไรนะ
ทำหน้าบูดบูดใส่อ่ะ
<laughs> ก็น้องหน้าเป็นแบบนั้นเธอบูลลี่หรอ
ทุกคนคือหันหน้าไปแล้วเจอมันยืนมองอ่ะ แล้วเราตกใจ แล้วเราตกใจอ่ะ
คุณเปิ้ลอะ คุณเปิ้ลบอกว่าหน้าน้องบูดบูด
ใช่ ดูดิ แล้วดูหน้ามันดิ
เช้าแล้วเหรอ
เช้าแล้ว เช้าแล้ว ข้างนอกเช้าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปหาแกะแล้วนะ อุ๊ย เธอ
ชอบ
ตรงนี้มีถ่านเต็มเลย
เธอไป
เดี๋ยวเราช่วยคุณเซฟเก็บถ่านก่อนนะคะ
ไหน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 ทีนี้ยังมาช่วยเขาเก็บเขาจะตายห่าอยู่แล้วตอนแรกอะ
<laughs> ได้ไป นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอาไป
ก็ดูนะคุณคุณเปิ้ลเข้าใจอาทิตย์มันจะ
เอาไป ก็มันจะพังหมดแล้ว
ใช่ไหม
เอ้ย
ดีมากเฮ้ยเขาเขาเจอก่อน
เจออะไรฟ้าๆเนี่ยเธอ
ลาพี่ไงทำไมมันอยู่ตื้นจัง
ทำไมลาพิษอยู่ตื้นจัง ใช้ขุดได้ไหมเนี่ย โอเคนี่ เจอแล้ว เจอทางกลับแล้ว ไปละเด้อ ไม่อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาน้องแกะกันเถอะ เราไปหาแบบเผาเหล็กไปหาแกะกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเจอเหล็กเขาเจอเหล็กเขาเจอเหล็ก
เออ ขุดมาเยอะๆ มา เอ้ย โอเค แล้วเราก็จะเผาเหล็กนะคะ ห้าก้อนนี้ เอาเป็นนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ออกไปอย่าเจอคิปเปอร์ระเบิดตูมนะ <laughs>
แบบ แบบไหมครับที่คุณคุณเปิ้ลเล่นอะที่ออกไปแล้วเจอ
นั่น
creeper
นั่นแหละ เอ้ย เจอน้องหมู ขอ ขอเนื้อได้ไหม เอาเอาเธอเอาเนื้อมันดีไหม
อันนั้นเขาเลย อันนั้นเขา เรามาเรามาทำไอ้นี่ก่อนเราค่อยขยายเยอะๆก่อนเดี๋ยวมัน
อุ้ย เขาต้องไปหาคนแก่แล้ว หรือว่าเราจะขโมยเตียงจากชาวบ้านดี
ไม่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 ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจัดการเองเขากำลังขึ้นไป
โอเค อุ้ย เรามาสำรวจกันเถอะ รอบๆนี้ตรงนี้เป็นสีเขียวนะ เป็นแบบ ไม่ใช่สวรรค์หน้านะ แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวรรค์หน้านะ แบ่งครึ่งกัน แล้วก็จะรอบๆก็จะมีไบโอมแบบนี่นะ
ใช่
กงกลางเต็มไปหมดเลยตรงนี้
โองอ่างแล้วนะ คุณเปิ้ลชอบพูดว่าโองอ่าง
<laughs> อุ๊ย อะไรอ่ะ นึกว่าแต่กบ เธอ พอเจอกบ
กบ
หรือเปล่า ไม่ใช่ ตาฝาด
กบร้องเมียวเมียว
<laughs> อุ๊ย เธอเขาเจอแกะละ เอ้ย เขาเจอแกะละ
อย่าฆ่า
ทำไม
ต้องเดี๋ยวเขาจัดการเอง
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เขาขอฆ่าเลยนะ
ไม่เอา
แหน่เธอน่ะ
เธอ
<laughs> แล้วเรากลับบ้านกันเถอะ
น่ารัก
เบื่อคุณเซฟ โอเค
สบายกันที่บ้านนะ
เดี๋ยวเราไปดูชาวบ้านกันนะคะทุกคนว่าชาวบ้านมีของอะไรให้เราโดหรือเปล่า
โอ้ยมีหมูอยู่ข้าง มีหมูอยู่ข้างบนมีวัวด้วย
อุ๊ย ตกใจหมดเลย คิดว่าจะตก
อุ้ยตกใจหมดเลย
หลุม <laughs> แหน่ก็น้องตกใจอ่ะ
แง่ก็น้องตกใจอ่ะ
นี่ ตรงนี้อุ๊ยเธอ
เธอมีแกะ
อุ๊ย แกะสามตัวเลยเนี่ย เกิดต่อหน้าต่อตาเลย
หรอหรอ
ใช่
เหรอ
<laughs> เธอนะ
เขามันไส้เธอวะแม่ง อยากเตะหน้าเธอ
อุ๊ยเอมเมอรัลสี่อัน แล้วก็
อยากเตะ
นี่
อยากเตะหน้าเธอวะ
นี่ โอเค ดูคุณเซฟนะคะ
เออ มันไส้คุณเปิ้ลนะคุณเปิ้ลแบบอ้าวอ้าว
ก็ดูคุณเซฟว่าคุณเซฟเป็นคนยังไงนะคะ ทุกคน
เธอเธออยู่ไหนอ่ะตอนนี้
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง ดูเอานะคะ ทุกคนว่าคุณเซฟเป็นคนแบบไหนก็ดูเอานะ
ดูอะไรฟังฟังเอาดีกว่า
นี่นะ
ไหนเธอ <laughs> เธอได้ดูแลของเธอวะ
อะไร เธอเดินมาทำไม
เธอไหน ไหนแกะอ่ะอยากดูแกะ ไหนแกะแกะอยู่ตรงไหน
ไม่ไม่คุยด้วย
แน่เขาจะตายแล้ว
ไม่คุยด้วย
เขาจะตายเธอ
ตายก็ตายไปซะ
เนี่ย
อู้ของกินเต็มบ้านเลย
ไหนอ่ะ
เต็มเลย นี่นี่นี่ได้เอมเมอรัลมาด้วย ทุกคน
ไหนขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง เราไม่รู้จักกัน
แน่
เราไม่รู้จักกัน
<laughs> แน่โอ้เธอตีการตีการ
<laughs> เราไม่รู้จักกันค่ะ
นายนายอะ นายอะ
เราไม่รู้จักกัน
ครับ ขอของหน่อยน้องจะตาย
เราไม่รู้จักกัน
เอ้ยนี่ เธอขอหน่อย
เราไม่รู้จักกันค่ะ
นะคะ ได้ไหมคะ
<laughs>
อ่ะอันยอมปัง
ไม่
แหน่เธอเขาจะหาคนแก่เขาจะไปวิ่งหาคนแก่ต่อ
<laughs> นี่คนแก่อยู่นี่ มาเอา เอาไป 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 เอาไป
ไม่ใช่คนแก่นี่มันขนมปัง
ก็ให้ขนมปังไง อุ้ยแกะอยู่ตรงนี้ไงเมื่อกี้อ่ะ
อย่าบอกนะแกตัวเดียวอะ
สามเลยแต่มันหาย อุ้ยเหล็กด้วย
หรอ
มีเหล็กด้วย เดี๋ยวเราขอขุดก่อนนะคะทุกคนนี่ โชคดีมากเลย
เดี๋ยวงั้นเขาก็จะลากพวกเจ้าแกะน้อยกลับบ้านก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวให้คุณเซฟจัดการเรื่องแกะนะคะ <laughs>
เออเตียงคนละสีอะเธอ
ไม่เป็นไร อุ้ยตรงนี้ ตรงนี้เหล็กเยอะมากเลยเนี่ย ถ่านก็เยอะตรงเนี้ยเนี่ย
เธอ
เดี๋ยวเราค่อยมาขุดก็แล้วกันเนี่ย
เธอ
เยอะ เธออย่างเยอะอะ
เดี๋ยวเขาไปขุดเดี๋ยวเขาไปช่วยนี่เธอนี่เรามีเตียงคนละสีกันเลย
อุ้ยเธอนี่แกะสองตัวอยู่บนนี่
นี่ไหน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 
นี่นี่นี่ สองตัวเลย
อยู่ไหนอะ
ขึ้นมาสิ
เธอน่าจะอยู่ไกลจากเขาอะ
ไม่ มันไม่ไกล อุ้ยเธอ
อะไร
เธอ
อะไร
มาดู
อะไร
มาดู
อะไร
โอ้ยเขาคิดว่าแต่อันนี้
สรุปคืออะไร
มาดูสิ ทุกคน
กองโจรเหรอ
มาดู
เขาตัดขนแกอยู่
มาดูเร็วๆ จะดึกแล้วอ้วน
ไม่เจอสักที
มาดู
เขาอยู่ไกลอ่ะ
มาดูสิ มาดู
แล้วนี่เธออยู่ไหน
มันคือเนี่ย เนี่ย คือแบบ เลิศมากเด้อ ตรงนี้อ่ะ
ตอนนี้เธอ
เขาเก็บของหมดแล้ว กับเธอมันดึกแล้ว เขาเก็บของหมดแล้ว
เนี่ยอ้าวแล้วจะรีบไว้เขาดูทำไมเนี่ยโอ้โหคิดว่าเจออะไร
<laughs> กับ
นะโอ้ยเขาเล่าดีเอ็นพีซี
โอ้ย เดี๋ยวชาวบ้านโกเลมก็ตีเธอ นี่ไงบ่อน้ำพระบิดาเนี่ย โจเซฟ
โว้พระพระบิดาเธอ
<laughs> พระบิดาโจเซฟเธออะ <laughs> ไปกลับบ้านกันเถอะ เปิดใครมันเปิดประตูบ้านไว้เนี่ย โอ้โหดู เธอแล้วเธอทำเธอเธอไปขโมยจากชาวบ้านมาก็บอกเฮ้อ
ทำเอาอย่าอย่าบ้านเธอมันมีสีดำอ่ะเตียงนอนมีสีดำอ่ะไม่มีอ่ะ
หรอ ทุกคนคะก็วันนี้นะคะ ในการเปิด อี พี หนึ่งจุดสิบเก้า ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เราก็ต้องมาเล่นแมปใหม่นะคะ เพราะว่าแมปนั้นพังเนาะ อย่างที่เราบอกไปก็ประมาณนี้นะคะ
ใช่แมป
เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรพัฒนาอะไรต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ
บายบายครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย